โอเค สวัสดีครับอยู่ช่อง Mr.ยางรวมเองวันนี้ผมจะมา สอนว่าคุณเริ่มต้นไงนั่นเองวิธีและฟาร์มอันไหนก่อน อย่างแรกเลยสิ่งที่คุณต้องมีก็คือเงิน แน่นอนเงินคุณต้องมาตรงแบงก์ตรงนี้ก่อนใช่ป่ะแล้วคุณเดินไปตรงนี้เลย ตรงไปเลย นี่คุณก็จะเห็นร้าน ไอ อาหารตรงนี้แล้วมันจะมี quest ได้ทำอยู่ แน่นอนถ้าเกิดคุณมี ไออะไรนะ talent ฟาร์มคุณฟาร์มไปถึงหมื่น เลยเชื่อผม ถ้าเกิดคุณอยากกะเอายาวจริงแต่ถ้าเกิดคุณขี้เกียจคุณก็เอา5,000ก็ได้เอา5,000ถึงหมื่นประมาณนั้น แล้วคุณก็ไปฟาร์มพอคุณได้เงินเสร็จ แล้วคุณก็เดินออกมา แล้วคุณก็เดินไปตรงนู้นแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกก่อนกราฟิกอันนี้ มองไม่เห็นเลยนู่นนู่นตรงนู้นนี่คือยิม คลิปหน้าอาจจะมีบอกจุดของราชาทั้งหมด แล้วก็ไอ้พวกอะไรนะ ของพวกปาร์คจินยองกับไอ้ชเวดงซู พอมาถึงยิมเสร็จปุ๊บเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณมีแก๊งเนี่ยถ้าเกิดคุณมี warehouse ใช่ป่ะคุณไปฝึกที่ warehouse มันจะได้ buff 20% มั้ง แต่มีก็เหมือนไม่มีอะสมมติ <laughs> แต่ก็ช่วยอะอย่างแรกที่คุณควรฟาร์มเนี่ยแน่นอนกล้ามไปถึง lean cap ก่อนก็คือตรงนี้เลย คุณมาฝึกกล้ามไปถึง140ก็คือถึง lean cap แต่ถ้าเกิดของคิมตระกูลคิมกับไอ้อะไรนะตระกูล ควอนเนี่ย น่าจะสัก100ตระกูลคิมน่าจะ170ตระกูลควอนน่าจะ200เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ trello ไว้ให้ก็แล้วกัน แล้วพอคุณฝึก มาเส้นไอ้อะไรนะคุณ ยก weight เสร็จแล้วเนี่ยจนถึง140ใช่ป่ะคุณมาฝึก stamina ต่อเลย ฝึก stamina จนกว่าจะตันเลยก็ดีนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากไปฟาร์มอย่างอื่นด้วยหรืออยากแค่เอาไว้ตบบอสเฉยๆเอาสัก1,000ถึง1,500และพอ1,000ถึง1,500เสร็จปุ๊บใช่ป่ะหรือเอาตันเลยก็แล้วแต่มันแล้วแต่คุณอะ แต่ผมแนะนำให้ตันไปเลยไง และขั้นต่อไปก็คือการฟาร์ม SS นั่นเอง SS คืออะไรแน่นอนคือ strike ก็คือความเร็วของหมัดนั่นเอง คุณฟาร์มไม่ตันเลย SS อ่ะ อันนั้นไอ้ strike เนี่ยให้ตันเลย พอตันแล้วเนี่ยไอ้พอคุณไปเช็คที่โรงพยาบาลว่ามันจะเป็นชื่อสีส้ม ไอ้ส่วนของ strike อ่ะมันจะสีส้ม แน่นอนการที่คุณจะ ปลดล็อกมันให้ฟาร์มต่อไปได้เนี่ยก็คือคุณต้องไปกระทืบไอ้ ปาร์คจินยองถ้าเกิดคุณเป็นตระกูลที่ไม่ใช่ตระกูลคังแต่ถ้าเกิดเป็นตระกูลคังไปกระทืบไอ้อีลิท อีลิทก็คือชเวดงซูแหละ แต่ถ้าเกิดคลิปนี้มันผมอธิบายเสร็จแล้วมันสั้นเกินไปผมอาจจะบอกจุดด้วย โอเค คุณมาฟาร์มเอสเป็นตันเสร็จใช่ปะและขั้นต่อไปคือ strength แน่นอน strength เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเกิดคุณอยากเอาแค่ตบบอสเฉยๆน่ะ เอา1,000ขึ้น หรือเอาตันเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีสู้บอสทีหลัง พอฟาร์ม strength เสร็จใช่ป่ะ แล้วคุณก็เลือกเลยว่าจะฟาร์ม Endurance หรือ Running Speed ก็แล้วแต่คุณแล้วแต่ผมแนะนำ Endurance ก่อนนะคือคุณจะสู้กับ ไอ้มอน ไอ้พวก NPC ที่ได้สไตล์อะ ใครมาต่อยกันข้างนอกเนี่ย Endurance เราต้องมาดึงข้อตรงนี้ ทั้งหมด250วอนแพงจัดอะ บอกเลย Endurance ผ่านเงินเยอะที่สุดละ Endurance เอาตันไปเลยก็ดี เอาง่ายๆคือทุกอย่างเอาตันเลยก็ดีหมดอะ และพอ Endurance ตันคุณไม่ฟาร์ม Running Speed ก็ได้ แล้วก็ให้ Running Speed อะมันตัน และถ้าเกิดคุณอยากไปตบบอสก็ตบได้เลยครับ มันสบายแล้ว แต่แน่นอนผมต้องแนะนำเซตแบบตีบอสก่อน อันนี้เป็นเซตที่ผมใช้ตลอดเลยนะ ก็คือ Hook Kick Jab Rush Liver Cut แล้วก็ Gazelle ไอ้สี่อย่างเนี้ยจำเป็นมาก หรือ Triple Kick ก็ดี เอาไว้เตะตอนไอเอาไว้ให้มันกระเด็น ตอนที่เอาแบบ ไอ M1 ก็ยังรีไม่เสร็จ อันนี้ผมใช้จีดคุนโดอยู่ M2 ไวจัดแล้วดูดิ มันไวมาก เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวมันไว แล้วผมจะมาบอกนึงก่อนด้วยว่าไอ ตระกูลปาร์คกับคังอ่ะ การที่เราจะได้ไอ Invisible Attack กับ Copy อ่ะ ก็คือ ของตระกูลปาร์คอ่ะเราต้องไปสู้กับปาร์คจินยองใช่ป่ะ แล้วพอชนะได้แล้วเราจะได้ Copy เรากด J เพื่อ Copy นะ แต่ศัตรูอ่ะต้องใช้ ไอ้อะไร skill ให้เราเห็นก่อนหนึ่งที กด J เลยพอเห็นไม่ต้องโดนก็ได้ แล้วคุณก็ Copy มาได้เลย บอกเลย Copy ยังหนุกอะ Copy skill หนุกเสร็จแล้วเกมนี้ แล้วตระกูลคังก็ต้องไปกระทืบ Elite เพื่อเอา Invisible Attack แต่ไม่ได้มันครบเครื่องอยู่แล้วไง Invisible Attack กับ Copy สุดยอด แต่ Berserker ก็ถือว่าดีอยู่นะ เอายิงคอมไอ้ Torrent Common ก็ไม่ได้แย่เกมนี้มันก็ดีมีประโยชน์เกือบหมดอะยกเว้นไอ้ที่ทำให้เตี้ยลงอะอันนั้นไม่ค่อยมีประโยชน์ โอเค คลิปยังไม่ถึง8นาทีขึ้นไปเดี๋ยวผมมาบอกจุดเลยดีกว่า เอ้ยหรือผมบอกจุดไปแล้วแต่ช่างมันบอกจุดซ้ำก็ไม่เป็นไรฮิฮิ โอเค จุดแรกนะที่คุณควรมาดูของปาร์คจินยองกับอีริทก่อนเลยก็คือตรงนี้ มันจะเกิดบ่อยมากตรงนี้ผมเจอทุกรอบเลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เจอตรงนี้น่ะ เดี๋ยวผมพาไปอีกที่นึง พอคุณเช็คตรงนี้ว่าไม่มีเนี่ย แล้วไอ้ street credit เนี่ยคุณต้องมี ไอ้อะไรนะ positive หรือ negative เนี่ยเกิน60หรือ60ทุกอัน ทั้ง positive ทั้ง ไอ้ของ negative ก็สีแดงกับสีฟ้าต้อง60ขึ้นไปถึงจะสามารถ awake ได้แบบนะต้องมาตรง นี่ตรงนี้ Police Claymore Police Department ไออะไรนะสถานีตำรวจตรงนี้จะมีราชาเกิดด้วยตรงนี้ราชาจะเกิดแล้วไอบูซานกับไอฮวาซอง บูซานจะได้ CQC แต่ว่า CQC ก็ไม่ได้แย่นะผมเห็นคนเล่นแล้ว อย่างเท่อยากได้นะแต่ผมชอบ Brute Force มากกว่า ถึงผมจะไม่เคยเล่นเถอะ และตรงนี้ก็จะมี ผมจำไม่ได้ว่ามันเกิดตรงไหนเนี่ยในสวนเนี่ยแต่มันเกิดในสวนนี้แหละ ไอ้ปักจินยองกับไอ้อีริทและมีไอ้พวกอะไรนะ ราชาเกิดด้วยมั้งผมเคยเจออยู่ หรือผมอาจจะจำผิดก็ได้ตรงนี้ และที่ที่ผมรู้สุดท้ายก็คือตรงนี้เลย ตรงนี้เกิดบ่อยมากพวกราชา ผมก็รู้เท่านี้แหละ แต่ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำสไตล์มันยังไม่ถึง8 นาทีเลยโอเคมาแนะนำสไตล์กันหน่อยดีกว่า อย่างแรกเนี่ยถ้าเกิดคุณจะ อะไรนะ อยากเล่นสายกล้ามคุณปัด คุณออกไปเลย คุณออกคลิปได้เลย เพราะคือผมไม่รู้ว่าไอ้พวกอะไรนะ build muscle เนี่ยมันเล่นกันยังไง ผมไม่เคยเล่น build muscle ผมเล่นแต่ build lean ให้ผมแนะนำจริงๆน่ะ ผมแนะนำกังฟู กังฟูเนี่ย main ผมเลยบอกเลย กับจีตคุนโด กังฟูผมว่าไกลมากเลยนะเป็นสไตล์ที่ไกลมาก มันความเร็วก็ปานกลางสำหรับผมแต่จีตคุนโดเร็ว เนี่ยมันเร็ว ถึงจะไม่ได้เร็วมากเลย กังฟูก็คืออยู่ตรงไอ้ อะไรนะต้นไม้ซากุระตรงนู้นเลย โอเคแล้ว ส่วน แล้วก็เทควันโด กับคาโป อันเอ้ยไม่ดีต้องแนะนำของที่มันไอ้ดิสำหรับมือใหม่ดิมือใหม่ผมแนะนำแค่3อันมันก็มีแค่ boxing kickboxing เอ้ยไม่ใช่ kickboxing ดิไอ้กังฟู kickboxing ขยะมันไม่ได้ขยะหรอกมันแล้วแต่คนคิดอะแต่ผมสำหรับผมเป็นขยะ kickboxing ไอ้ แล้วคือผมพูดซ้ำเพื่อโอเคมา มี boxing ไอ้กังฟูแล้วก็เทควันโด ที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ หรือคุณจะ ถ้าเกิดคุณอยาก ascend จริงๆน่ะ ผมแนะนำเลยไอ้จีตคุนโดคาโปเอล่าไอ้แล้วก็ไอ้ boxing ไอ้ boxing ตอนนี้โดน nerf damage มั้ง แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะ เอาจริงพวกเกมเนี้ยมันคือคุณเล่นสไตล์ lean ขอแล้วก็ไปเล่นบิวกามก็ได้ มันก็แรงเหมือนกันเพราะมันไม่เหมือน Mighty เพราะไอ้ muscle อ่ะมันแค่บวก stun แล้วก็ไอ้เลือดแล้วก็ไอ้อะไรนะ damage เฉยๆแต่มันไม่ได้ลบ strength เรา ไม่เหมือน Mighty Ascent ทั้ง3สไตล์เนี่ยดีสุดแล้วจีดคุนโดไออะไรนะ คาโปเอล่าแล้วก็ ไอ iron boxing สามอย่างนี้ดีสุดแล้วมั้งสำหรับผมถ้าเกิดจะเล่นสาย lean แต่คุณก็เล่นอย่างอื่นได้ลองเล่นอย่างอื่นก่อน ชาฮีนผมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันดีไม่ดี แต่ผมรู้สึกชอบกังฟูกับจีคุนโดมากกว่า แต่เคนโดสำหรับผมมันไม่ค่อยดีอ่ะมันระยะใกล้อ่ะ ถ้าเกิดสไตล์ที่ผมไม่แนะนำที่สุดก็คิกบ็อกซิ่งกับเคนโดส่วนยูโดผมไม่เคยเล่น โอเคสำหรับนี้ก็มีแค่นี้แหละแล้วผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งด้วย ไอ้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปคุยกับไอ้ อีลิทหรือปาร์คจินยองน่ะ แล้วคือคุณกดไปแล้วใช่ป่ะแล้วมันไม่สู้ให้คุณคุณลองถ่ายไว้ให้แล้วก็กด ticket ให้ dev แล้วก็ส่งหลักฐานให้ dev ดูแหละ มันจะได้teleport มันจะได้เข้าเซิร์ฟมาให้ awaken กับคุณได้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นตระกูลปาร์คหรือไอ้คังคุณจะไม่ได้นี่นะจากการที่ dev เอามาเอา awaken มาให้ แต่มันก็เราก็แค่ไปสู้กับปาร์คจินยองกับอีลิทใหม่แน่นอนมันสู้ง่ายสู้ง่ายก็เหมือน NPC ทั่วไปอ่ะ โอเคสำหรับนี้ก็ไปละ bye น้ำลายฟูมปากไปแล้ว